และหลังที่พระเอกเขาถูกขังเดี่ยวในห้องนี้เป็นเวลานานเกือบ5 ปี ซึ่งเพื่อนคนเดียวของเขาในตอนนี้นั่นก็คือหนูที่อยู่ในห้องพร้อมกับลูกๆของมัน แต่ทว่าจู่ๆเจ้าหนูกับลูกๆของมันก็เกิดหายไปและพอเขาตื่นขึ้นมาอีกที พวกหนูพวกนี้มันกลับกลายเป็นมื้อเย็นถูกเอามาเสิร์ฟวางเอาไว้ให้กับพระเอกเรียบร้อยแล้ว พอเห็นแบบนี้พระเอกเขาก็เสียใจหนักมากโดยการเอาเศษกระจกนั้นกรีดไปที่ข้อมือของตัวเองแต่ทว่าพอเขาฟื้นตื่นขึ้นมาอีกที เขากลับพบว่ามีคนมาตัดทรงผม skinhead ให้กับเขาแถมที่ข้อมือของเขาก็ยังมีคนเย็บบาดแผลกับเขาอีกจึงทำให้ตัวของเขานั้นต้องกลั้นใจฝืนทนเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปซึ่งเนื่องจากการตายของภรรยาของเขานั้นมันก็กลายเป็นคดีดังแถมคนที่เป็นฆาตกรกำมะลออย่างพระเอกเองตำรวจเขาก็ไม่สามารถตามจับตัวได้จึงทำให้ข่าวของลูกสาวและคดีของเขานั้นมันก็เลยเป็นที่สนใจ จึงทำให้ตอนนี้พระเอกเขาก็ได้เห็นหน้าลูกสาวของเขาจากในทีวีเขาจ้องมองไปที่ลูกสาวของตัวเอง และก็ร้องไห้และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเอกจึงตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายถึงลูกสาวของเขาในทุกๆวันเพื่อที่ว่าถ้าหากเขามีโอกาสรอดออกไปจากขุมนรกแห่งนี้เขาก็อยากจะออกไปหาลูกพร้อมกับเอาจดหมายทุกฉบับที่เขาเขียนนั้นยื่นให้กับเธอ และนี่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ตัวของพระเอกนั้นทำการหักดิบเลิกกินเหล้า พร้อมกับหันมาออกกำลังกายดูแลตัวเองเพราะเขาก็อยากจะพิสูจน์ให้ลูกสาวได้เห็นว่าพ่อของเธอนั้นก็เป็นคนดี และเขาก็ไม่ได้ฆ่าเมียตัวเอง และเท่านั้นยังไม่พอในทุกๆวันพระเอกก็ยังพยายามฝึกศิลปะการต่อสู้เพื่อหวังที่ทำการล้างแค้นกับคนที่จับเขามาขังเดี่ยวในห้องแห่งนี้